สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีครับเช้าช่วงช่วงเช้าเนาะวันจันทร์ครับช่วงเช้าวันจันทร์ จันทร์ที่สิบแปดครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ลงได้น่าจะเป็นสายๆบ่ายๆนั่นแหละมั้งครับเนาะ กว่าจะอัพได้ เดี๋ยววันนี้นำชุดที่เลี่ยมมาต่อครับ ใครเร็วก็เร็วนะก็เอามาแบ่งปันกันครับ อยากจะให้มันแล้วมันเสร็จครับผมเอาช่วยกันเด้อคนละ เล็กละน้อยเนาะครับ ฝากเอาไว้ครับบุญใหญ่นะครับบุญใหญ่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ สร้างพระประธานสร้างโบสถ์ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นาทีนี้พศนี้มันจะเสร็จหมดแล้ว ก็ยังมีแต่บ้านนอกคอกนานี่แหละนอกชนบทเรานี่แหละ ที่ยัง ขาดจตุปัจจัยอยู่เนาะศรัทธาก็มีแต่มัน จนด้วยอะไรครับทรัพย์เนาะมันต้องใช้ปัจจัยอะไรต่างๆก็ช่วยกันก็แล้วกันครับผม ฝากพื้นที่ตรงนี้นะทาง YouTube นะครับขออาศัยบารมีหลวงปู่ทิมนี่แหละนะครับ วันนี้เอาลูกอมมาครับลูกอมลูกอมลูกอมที่เลี่ยวที่เลี่ยมนะ ชุดนี้เดี๋ยวผมจะไปแจ้ง ในในในเพจในกลุ่มครับใครที่ยังไม่ได้เป็น ติดตามกดติดตามก็เข้าไปเด้อเดี๋ยวผมจะแอดแอดเพื่อนเข้าไปครับผม นะในชุดลูกอมชุดนี้ ถือว่า เป็นยุค ลูกอมชุดนี้จะเป็นยุคก่อนหนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่มานี่แหละครับแล้วก็จะมีหนึ่งห้าประปนกันบ้าง อ่าเล็กน้อยนะครับปนกันไปนะครับ แล้วก็จะถอยหลังลงไปก็จะมีนะครับ นี่ครับจะเป็นประมาณนี้นะครับที่เลี่ยมเอาไว้สวยงามครับสวยงาม อันนี้เป็นกฎเลขสามครับ เนาะ ครับนี่นะกฎเลขสามครับ บางอันน่าจะมีสีผึ้งด้วยแหละอันนี้ ท่านออกมาเป็นแบบนี้ไม่ไม่เข้าใจว่าเป็นแบบไหนนะท่านก็ดันออกมาแบบนี้แหละความชื้นอะไรต่างๆเนาะ ครับ นี่นะเลขสาม ครับ ถือว่าผิวเนื้อท่านงามนะครับผมงามงามงามนะเดี๋ยวดูใกล้ๆ เนี่ยครับผม ลูกอมชุดนี้ เข้าไปเข้าไปติดตามทางโน้นเด้อเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดทางโน้นครับอันนี้สิบห้าแน่นอนครับนี่สิบห้าเนื้อข้าวเหนียวสุกแบบนี้ นะเลขสามคนละตัวครับ บ่อนน้ำมันครับตัวนี้น่าจะเป็นบ่อนน้ำมันเนาะ ครับ แล้วก็ มาเลี่ยมแบบโบราณแบบนี้ด้วย จากพื้นที่ทั้งหมดนะครับจากทางพื้นที่เลย นะมงคลพวกนี้กลุ่มเหล่านี้จากทางระยองเลยแหละ นี่ครับเขาเขา เขาดันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่องไม่เห็นมั้งส่องข้างใน อ่าวันนี้เป็นชุดของลูกอม องค์นี้องค์นี้ องค์นี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าเช่นเดียวกันเนี่ยดูแล้วเนาะหนึ่งห้า นะชุดนี้ก็จะแบ่ง เบาเบา ในราคาเบาเบานะครับผม เป็นประธานเทพระประธานนะครับสร้างโบสถ์ด้วยกันกับพระอาจารย์ เสวตชูรัตน์เนาะบริกบัญชีในตามเพจเด้อไปติดตามทางโน้นเลยนะครับผม คนละเล็กละน้อยตัวนี้ก็น่าจะ เริ่มแล้วล่ะเริ่มแล้วล่ะพระอาจารย์ท่านก็ดีใจนะครับอนุโมทนาเดี๋ยวผมก็ยัง จะไปลงในเพจของทางวัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าองค์นี้ด้วยองค์นี้องค์นี้งามนะครับองค์นี้ผมแยกไปอีก กลุ่มหนึ่งมั้งเนี่ย นะ มันจะมีมันจะมีกลุ่มที่ ที่หายากกว่านะครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นราคาน่าจะทำบุญร่วมทำบุญกันห้าร้อยนะมั้งนี่ชุดนี้นะครับผมไม่เกินนี้หรอกรวมทั้งรวมทั้งชุดอ่า นี้ครับผม ชุดจันลอยเนี่ย เดี๋ยวก็จะลงไปครับติดตามก็แล้วกันนะครับนี่นะที่เป็นหลัง หลังยันบ้างไม่มีหลังยันบ้างยุคก่อนหนึ่งห้าครับยุคเก่าครับ นี่นะ ผมก็คัดที่สมบูรณ์สมบูรณ์หน้าตาหลวงปู่ท่าน สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่มันจะพังจะแตกกัน นะครับ ในชุดจันลอยครับจันลอยเล็กครับ เนาะ เดี๋ยว ในชุดลูกอมชุดนี้เดี๋ยวเอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับไว้อีกรอบหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นชุดว่านยาอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะแยกออกเป็นโซนไม่ใช่อีกรอบหนึ่งจะแยกออกไปเป็น อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะแบ่งให้ร่วมทำบุญกัน ครับชุดนี้นะครับ เนื้อเขาจะสวยกว่าจัดกว่าแล้วก็จุดจะคนละวาระอย่างเช่นตัวนี้ครับ นี่นะดูเนื้อนะครับ มวลดินงามงามนะครับองค์นี้นะ ครับลูกใหญ่กว่าด้วยเนาะลูกใหญ่กว่า ครับหรือจะเป็นอันนี้ อันนี้ในช่วงหลังคาโบสถ์เลยนะเนี่ยชุมดูมวลสารแล้วนะครับ จะ ค่อนข้างที่จะพบน้อยนะครับสำหรับเนื้อนี้ เป็นช่วงที่ บูมบูมเรื่องของมงคลแล้วก็เร่งทำโบสถ์ให้แล้วเสร็จนะครับเนื้อเขาจึงออกมาอย่างนี้ครับ คาบเกี่ยวกันครับนะหนึ่งสี่หนึ่งห้ามานี่นะครับผมเห็นบอล สวยสวยสวยแล้วก็บางอันก็จะมีตะกรุดถอยลงไปอีกยุคเก่า ศูนย์หก สองพันห้าร้อยหกแปดนี่ครับมีตะกรุดอัดเข้าไป นี่ครับ หรือจะเป็น ออกเป็น ยาครับผงยาเส้นยาเส้นยา พวกนี้ที่ผมเคยลงครับ ยาเส้นของหลวงปู่ที่เป็นเอามาเป็นยาครับก็มีนะครับเป็นลูกอมแบบนั้น เออมันมี มันมีอันนี้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นเก๋ากึกครับ ถอยลงไปอีกหรือจะเป็นเนื้อ หนึ่งห้า ไล่ต่อปีกันเพราะมีบอลเนาะแล้วก็องค์เขาเล็กเล็กๆหน่อยนะครับเนื้อจัดมากครับเนื้อจัดมาก ชุดนี้ก็ น่าจะอัพอัพขึ้นมาสักหน่อย ครับ เออคำว่าอัพมันก็อยู่ในประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยละมั้งทำบุญกันนะประมาณนี้เอาติดตามก็แล้วกันเดี๋ยวผมดูดูให้ ใจก็อยากจะ แบ่งปันกันเบาๆนะแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จเนาะมันจะไม่เสร็จก็บอกพูดตรงๆกันอย่างนี้แหละก็เอาตามถ้าจะตามศรัทธาก็เพื่อนก็ลำบากใจผมก็เคย แจ้งไปแล้วนะตามศรัทธาเพื่อนก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเอาก็เอาประมาณนี้แหละ นะครับ ส่วนชิ้นใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆหน่อยพวกนี้ก็ ไปแล้ว สามสี่ ชุดแล้วนี่นะครับผมไปแล้วพี่อำนวย พี่หมอเล็กแล้วก็ ของพี่ใครอีกอะเอาไปเนาะ ครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทุกท่านทุกคนนะครับผมคลิปนี้ถือโอกาส เอามาลงมาแชร์แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวแยกแยกกันแยกกันแยกกันครับ รวมทั้งรวมทั้งอันนี้เดี๋ยวผมก็จะลงไปเลยก็แล้วกันทั้งนั้นครับเดี๋ยวจะได้ทำ ตัวคอนเทนต์ใหม่นะครับตัวคอนเทนต์ใหม่ไปเรื่องกิ่งกิ่งก็ถามมานะครับกริ่งนะ นี่ครับอันนี้จะใหญ่หน่อยครับก็จะอัพขึ้นไปอีก นะอันเล็ก สี่ห้าร้อยอันนี้ก็น่าจะเป็นไม่ประมาณไม่ประมาณพันแล้วครับผมเนาะประมาณนี้เนาะมันหายากนะครับแต่หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งห้ารอติดตามนะครับรอติดตามหนึ่งห้าครับผมในชุดนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์แล้วอันนี้เป็นจันลอยใหญ่ครับ นี่ครับ นะครับ มันจะเป็นต่อปีสองพันห้าร้อยหกมานะยกพลอยแล้วก็เชื่อม เชื่อมหนึ่งห้ามานะครับยันพวกนี้นะครับแต่เนื้อจะคนละเนื้อนะครับอันนี้จานเปียกสองพันห้าร้อยสี่ ล้วนแล้วแต่ สุดจัดสุดจัดนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวก็จะลงไปเป็นเซตเป็นเซตแบบนี้ครับเพื่อนเพื่อนจะได้ง่ายดูง่าย นะครับต้องขออนุญาตนะใช้พื้นที่ตรงนี้ก็แล้วกันครับผม ในส่วนของเนื้อหาวัตถุมงคล อะไรต่างๆในการศึกษาแลกเปลี่ยนก็ว่ากันไปสลับกันไปแบบนี้ครับผมโอเคนะ ครับก็ถือโอกาสทักทายกันด้วยส่งกำลังกายกำลังใจไปให้กันครับ บุญรักษาทุกท่านทุกคนครับผมฝากกดติดตามกด กระดิ่งนะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเมื่อวานนี้ก็มี มี เอฟ ซี นะครับมีสายบุญกัลยาณมิตรมาหาถึงที่นะครับอาคันตุกะมายินดีอย่างยิ่งนะครับมาจากกรุงเทพเลย ก็ลงไปเป็นคลิปสั้นๆให้เห็นบรรยากาศกันครับขอบพระคุณครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านทุกคนแหละครับผม โอเคครับบุญรักษานะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป จากสะออนอุดรทีวีครับผมสวัสดีครับ